สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปประเด็นนี้นะคะ ว่าในปี 2567 นะคะ เราจะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุดเดือนละ 875 บาท หรือยังคงจ่ายที่ 750 บาทนะคะ และฐานเงินเดือนสูงสุดที่ใช้ในการคำนวณสิทธิประโยชน์ต่างๆ กรณีประสบอันตรายเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีชราภาพ และกรณีว่างงาน ยังใช้ฐานเดิมไหมหรือยังใช้ฐานใหม่ในการคำนวณเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะสรุปประเด็นนี้ให้รับทราบนะคะ สำหรับอัตราเงินสมทบตามที่ทราบกันดีนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยทราบนะคะว่าเงินสมทบที่เราเข้ากองทุนประกันสังคมในแต่ละเดือนนะคะ สมมุติเรามีเงินอยู่ 100 บาทนะคะ เราจะต้องนำส่งเข้ากองทุนประกันสังคม 5% หรือ 5 บาทนะคะ เราก็จะได้รับเงินเดือนจากนายจ้างอยู่ที่ 95 บาท และนายจ้างนะคะก็ต้องนำเงินของนายจ้าง 5 บาทไปจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะ โดย 5 บาทนี้จะแบ่งนะคะ แบ่งเข้ากองทุนในส่วนของสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน 0.5 บาท หรือ 0.5% นะคะ ในส่วนของกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพตายคลอดบุตร เก็บไว้ในกองทุนอีก 1.5 บาท หรือ 1.5% นะคะ แล้วก็จะ 3% สำหรับเงินสะสมชราภาพ หรือจะเรียกว่าเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนในกรณีที่เรารับเงินก้อนนะคะ ก็จะสะสม 3% แล้วก็จะมีนายจ้างบวกเพิ่มให้อีก 3% นะคะ ถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่ฐานเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ เราก็จะต้องนำส่งประกันสังคมอยู่ที่ 750 บาทนะคะ ซึ่งเราก็จะได้รับค่าจ้างอยู่ 14,250 บาท นายจ้างก็ต้องนำเงินมาจ่ายเพิ่มอีก 750 บาทนะคะ โดย 750 บาทนี้ก็เข้ากองทุนในส่วนของรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานก็คือ 75 บาทนะคะ และก็ในส่วนของ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 225 บาทนะคะ และก็เงินสะสมนะคะอยู่ที่ 3% ก็จะอยู่ที่ 450 บาท นายจ้าง ให้อีก 450 บาท ดังนั้นผู้ประกันตนที่ฐานเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ ก็จะมีเงินสะสมชราภาพจากตัวเราเองและก็ตัวของนายจ้างนะคะ อยู่ที่ 900 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะสะสมไว้ตอนที่เราอายุครบ 55 ปี แล้วก็ลาออกจากงานนะคะ ก็จะได้เงินคืนในรูปแบบของบำเหน็จหรือบำนาญในอนาคตนะคะ ถ้าสมมติมีการปรับฐานอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะ ซึ่งใน 17,500 บาทนี้นะคะ ก็ต้องหักไป 5% นะคะ ก็อยู่ที่ 875 บาทสำหรับนำเข้ากองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตนนะคะ ก็จะได้รับเงินเดือนอยู่ 1,625 บาทนะคะ โดยนายจ้างก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มจากที่จะต้องจ่าย 750 บาท ก็มาต้องจ่าย 875 บาท ก็เพิ่มขึ้นอีก 125 บาทต่อ 1 คนนะคะ ต่อลูกจ้าง 1 คนต่อ 1 เดือนนะคะ 875 บาทนี้จะได้เงินเพิ่มเข้ากองทุนว่างงานนะคะ ก็เพิ่มเป็น 87.50 นะคะ เข้ากองทุนในส่วนของประสบอันตรายเจ็บป่วยทุพพลภาพตายและคลอดบุตร 262.50 นะคะ และก็เข้าเงินในส่วนของเงินชราภาพสะสมของผู้ประกันตน อันนี้ผู้ประกันตนจะได้รับคืนเมื่ออายุครบ 55 อันนี้คือส่วนของเรา 525 บาท ต้องบวกของนายจ้างเพิ่มอีก 525 บาทนะคะ ถ้าฐานเงินเดือน 17,500 ก็จะมีเงินสะสมชราภาพนะคะ อยู่ที่ 1,050 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งจะเบิกได้เมื่ออายุครบ 55 ปี แต่ณปัจจุบันนะคะ ก็ต้องดูว่าจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่ ถ้าจ่ายเกิน 180 เดือนก็จะรับเป็นเงินบำนาญไปนะคะ โดยใช้ฐาน 17,500 บาทมาคำนวณนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติ เรารับเป็นบำเหน็จนะคะ ก็จะได้เงินสะสมเดือนละ 1,050 บาท ซึ่งยังไม่รวมส่วนของรัฐและดอกผลนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูฐานเงินเดือนต่ำสุดสูงสุดที่นำส่งประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะ ฐานต่ำสุดยังอยู่คงเดิมนะคะ 1,650 บาท สูงสุดก็คือ 15,000 บาทนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่ที่ 4,800 บาท และฐาน 17,500 บาทบังคับใช้ในปีนี้เลยไหม ในเดือนมกรานี้เราต้องนำส่งจาก 750 บาทเป็น 875 บาทไหมในส่วนของทั้งผู้ประกันตนและก็ส่วนของนายจ้างนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะจากการยืนยันไปสำนักงานประกันสังคม หรือการสืบค้นข้อมูลในประกาศต่างๆของประกันสังคมนะคะ ยังไม่มีประกาศออกมาแน่ชัดนะคะ มีเฉพาะการสำรวจในปีที่แล้ว 2566 ไม่ว่าจะเป็นส่วนของผู้ประกันตนเข้าไปแสดงความคิดเห็น ส่วนของนายจ้างหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าในปี 2567 จะปรับเพดานเงินเดือนการนำส่งประกันสังคมจาก 15,000 บาทเป็น 17,500 บาทนะคะ ยังใช้ฐานเดิมนะคะ ดังนั้นจากกรณีที่ถามนะคะว่าปี 2567 นะคะ จ่ายเงินสมทบสูงสุด 875 หรือ 750 บาทนะคะ ฐานที่ใช้ในการคำนวณสิทธิประโยชน์ต่างๆ ใช้ฐานสูงสุดที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะยังใช้ฐานเดิมที่ 15,000 บาทนะคะ การจ่ายเงินสมทบสูงสุดก็จะอยู่ 750 บาทต่อเดือนนะคะ จนกว่าจะมีประกาศอย่างเป็นทางการออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร มีการลงนามอย่างชัดเจน ซึ่งณปัจจุบันนะคะ ยังไม่มีประกาศลายลักษณ์อักษรออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ ยังใช้ฐานสูงสุดเดิมที่ 15,000 บาทนะคะ และก็จ่ายเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน 750 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ประกันตนที่ฐานเงินเดือนเกิน 15,000 บาทนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่มีการปรับอัตราค่าจ้างขึ้นในปี 2567 ก็อาจจะบวกเพิ่มจากจ่ายเดือนละ 300 อาจจะเป็น 320 บาท ก็อาจจะไม่ได้มากนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในปีนี้มีการปรับเพิ่มเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็จะหักจากฐานค่าจ้างอยู่ที่ 5% นะคะ ซึ่งวันที่จัดทำคลิปวันนี้คือ 5 มกราคม 2567 นะคะ ยังไม่เห็นประกาศ และก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติมีการอัปเดตมีประกาศที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้รับทราบรับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ